สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Dew freestyle นะครับวันนี้นะผมจะพาทุกๆคนนะครับมาดูโรงเพาะเห็ดชำนะครับโรงเพาะเห็ดฟางนั่นเองนะครับไม่ใช่เห็ดชำนะครับเห็ดฟางเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าหน้าตาเห็ดฟางจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการเพาะเป็นยังไงนะครับตามผมมา สวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
อ่าเรียกว่าพี่หน่อยแล้วกันเนาะ
อ๋อพี่หน่อยนะครับอ่าวันนี้นะครับมาที่เรือนเพาะเห็ดนะครับหรือเรียกว่าอ่าเรือนชำเพาะเห็ดใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับพี่
ฟางจ้ะ
เห็ดฟางนะครับอันนี้ใช้เวลาในการปลูกเท่าไหร่ครับกว่าที่มันจะโตขนาดนี้
เป็นดอกใช่ไหมระยะเวลาตั้งแต่เราโรยเชื้อถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยสิบสองถึงสิบห้าวันก็ได้เก็บแล้วค่ะ
เป็นดอก ครับ อ๋อสิบสองถึงสิบห้าวันนะครับ
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็คืออ่าเราปลูกแนวยาวเลยใช่ไหมครับหรือว่าเราโรยแบบทั่วๆไปหรือว่าไง
ใช่ค่ะ นี่เนี่ยเราก็โรยอันนี้อันนี้ถ้าเราเปรียบเหมือนการเพาะเพาะต้นไม้หรือปลูกผักนะคะมันก็เหมือนมันก็เหมือนแปลงผักใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าถ้าเราเกิดเรามาทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับเราใช้พื้นที่จนคุ้มใช่ไหมให้เกิดประโยชน์จนคุ้มเนี่ยมาทำเป็นชั้นชั้นชั้นเหมือนกับคอนโดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วการเจริญเติบโตนี่คือใช้เวลาเท่าไหร่กว่ามันจะโต ใหญ่ต้นใหญ่ๆฮะ
ที่ที่เออถ้าเกิดมันจับดอกเล็กๆขนาดนี้แล้วนะคะอ่าสักสามวันสามวันเราก็ได้เก็บละ
<coughs> ครับ สามวันนะครับท่านผู้ชม
อืมสามวันก็ได้เก็บละ
โอ้ยปลูกเยอะมากนะครับไปจริงๆทั้งที่นี่มีทั้งหมดกี่เรือนครับเนี่ย
อ่าของพี่มีตอนนี้มีทั้งหมดอันนั้นห้าอันนี้อีกสองเจ็ดค่ะแต่ก่อนนี้แปดเออตอนนี้เหลือเจ็ดห้อง
เจ็ดนะครับ อ๋อ ส่งขายตลาดนะครับ
ขายเองจ้ะ
กำไรดีมากเลยนะฮะเขาบอก
เอามันมันเป็นอะไรที่ตลาดต้องการใช่ไหมคะมันมาเร็วไปเร็วแต่ว่ามันมันเห็นเงินเร็วอะค่ะแค่สิบกว่าวันเนี่ยเรา
ครับผม อืม อ๋อ คือผมชอบกินเห็ดด้วยไงพี่เห็ดฟาง
อ๋อ
<laughs> ชอบชอบชอบกินเห็ด
แต่ที่พี่แต่พี่แต่พี่ทำมันเพราะพี่ว่ามันเห็นเงินเร็วเท่านั้นเองอันนี้นี่นี่ที่ที่ชอบมันก็ตรงนั้น
ครับ อ่านะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นงานอดิเรกอดิเรกได้นะครับสำหรับใครที่อยากอ่าเพาะเห็ดนะครับก็อันนี้วิธีการเพาะพี่สามารถบอกบอกกับทางท่านผู้ชมได้ไหมครับว่าเพาะยังไง
ก็บอกได้นะเอาของพี่ใช้ใช้ฟางใช่ไหมคะใช้ฟางอ่าแล้วแล้วอันตรงเนี้ยวัสดุเพาะของพี่มีกากมัน
วิธีการ ใช้ฟาง ครับ
แบบพี่อยู่ใกล้โรงงานแป้งมันเนาะแล้วก็ใช้ฟางเป็นส่วนผสม
ฮะ
ก็ใช้
อ๋อ
ก็ใช้ฟางกับอ่ากากมันมาหมักด้วยกัน
ครับ
อาจจะหมักสักสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันก็ได้นะคะ
ครับ
หมักเสร็จแล้วเราก็เอามาขึ้นแปลง ขึ้นชั้นเนี่ยนะ
อืม
จากนั้นเราก็อบไอ้น้ำ
ครับ
โรยเชื้อ
อืม
ปิดห้องทิ้งไว้ อ่าเราโรยเชื้อสมมตินี้เราโรยเชื้อแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
โรยเชื้อเสร็จแล้วก็ปิดห้องทิ้งไว้สักสี่วัน
ครับ
หรือสามวันพอครบแล้วเราก็มาเปิดห้องตัดเส้นใยโดยการรดน้ำแล้วระบายอากาศ
อืม
นับจากวันที่ตัดเส้นใยไปอีกห้าหรือหกวันมันก็จะเกิดดอกเล็กๆแล้วค่ะ
อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดอยู่นะท่านผู้ชมยังไงก็
ใช่ค่ะมาเรามาค่ำเนาะ
อ่า ใช่มาค่ำนะครับก็ดูไปก่อนนะครับอันนี้ก็มีแสงลำไรนะครับเข้ามาเห็นพอประมาณนะครับนี่เห็นนะฮะเห็นใกล้ๆนะครับ
นี่มันบานแล้วนะ
อันอันนี้คือขึ้นมันไม่ขึ้นไม่พร้อมกันแล้วพี่เนาะมันขึ้นแบบขึ้นมาก่อน
ใช่อันนี้มันคือมันหมดรุ่นไปแล้วค่ะอันนี้พร้อมที่จะลงใหม่แล้วอะ
หมด อ๋อ
แต่ถ้าสมมติมาช่วงกำลังเป็นดอกใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นให้แบบเราก็จะหลงกับมันมากๆเลย
ฮะ คือต้องมาอีกรอบหนึ่งนะครับที่จะได้เห็นแบบนะเป็นเป็นดอกเลยนะครับ
อืมเดี๋ยวเป็นดอก ค่ะอีกสักอาทิตย์นึงลงมาใหม่นะคะก็จะได้เห็นดอก
อ่ะ ครับผม อ่ะยังไงขอขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ให้อ่าความรู้ดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับที่ช่อง Dew freestyle นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะนะฮะขอบคุณมากครับ